สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chef sawat ครับ มื้อนี้ Chef sawat สิพามาเข้าครัวมาทำเมนูอาหารว่างครับ หลังจากที่ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกมาก็หลายคลิปแล้วครับ มื้อนี้ Chef sawat สิพามาทำปอเปี๊ยะทอดหรือสปริงโรลใส่ผักครับ สำหรับวัตถุดิบคือทำคือกะหล่ำปลีครับ หกหัวครับ ประมาณสัก 8 โลครับ แล้วก็แครอทครับ ประมาณห้าหัวครับ แล้วมีสลาลีครับ สลาลีหรือขึ้นฉ่ายใหญ่ครับ ประมาณโลครึ่งครับ แล้วก็วุ้นเส้นที่แช่แล้วครับ ประมาณ 5 ขีดครับ แล้วก็หอมใหญ่ครับ ประมาณสักห้าหกหัวเลยครับ นี่ครับคือสปริงโรลใส่ผักครับ มาติดตามเบิ่งครับว่าสิเฮ็ดจั่งใดครับ ติดตามเบิ่งนำกันครับ อันนี้คือเครื่องหั่นครับ เครื่องหั่นผักครับ เฮาใช้เครื่องทุ่นแรงครับ เฮาบ่ได้เอามือมาหั่นครับ นี่ครับ อุปกรณ์คือเครื่องปั่นครับ คือตั้งไปใบมีดที่ประมาณสัก 1 มิลครับ เพราะว่าคันเส้นใหญ่หลายมันบ่ดีครับ เอาเส้นเล็กน้อยๆ ครับ นี่ซึ่งหั่นพวกกะหล่ำ พวกสลาลี พวกหอมครับ ส่วนตัวนี้ก็มาหั่นกับแครอทครับ นี่ครับ กับ เอา นี่ครับ หั่นแครอทครับ ขั้นแรกก็คือเฮามาหั่นกะหล่ำก่อนครับ นี่ครับ ผ่ากะหล่ำก่อนครับ ผ่าเพื่อที่เอาเข้าเครื่องครับ เพื่อที่เอาเข้าเครื่องเมื่อกี้นี่ครับ ผ่าเป็นชิ้นก่อนครับ ครับ ผ่าเป็นเปียงก่อนครับ เพื่อจะได้เข้าเครื่องสิได้ง่ายขึ้นครับ ครับ ประมาณนี้แหละครับ นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะมาหั่นครับ สูตรนี้คือสูตรสวัสดิ์ คิดเองครับ สูตรสปริงโรลใส่ผัก มีกะหล่ำ6หัวครับกะหล่ำ6หัวก็หัวประมาณจัก ประมาณอะไรประมาณ7โลนะครับ 7-8 โลอย่างนี้ คิดคร่าวๆประมาณ7-8 โลนะครับ กะหล่ำ ครับก็ได้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ครับเนี่ย เส้นก็ประมาณนี้ครับ กะหล่ำประมาณ ตีประมาณ8โลนะครับกะหล่ำประมาณ8โลแล้วก็แครอทประมาณสัก 5-6 หัวครับ สาลารี่ประมาณสัก โลครึ่ง นี่คือสูตรนะครับจำเอานะครับถ้าผู้ใดสนใจสูตรนี้ครับ วุ้นเส้นประมาณ 5-6 ขีดนะ ต่อไปก็คือ ขึ้นไฉครับ คือสลัดครับ ปั้นอย่างเดียวครับเอาลงนี่ครับ นะครับ บ่ต้องใส่มือหั่นครับเสียเวลาครับใส่เครื่องทุนแรงครับ เสร็จแล้วครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้คือหอมใหญ่ครับ นี่คือหอมใหญ่ครับ ปั่นหอมใหญ่ไป หอมใหญ่ก็ประมาณจัก 6-7 หัวเลยครับ หัวใหญ่หน่อยๆครับ ต่อไปคือ อุปกรณ์หั่นแครอทครับ นี่คือประมาณนี้ครับ นี่คือหั่นแครอทครับ นี่คือแครอทครับ จับมาก็คือวางลงไปเลยครับ นั่นไปครับ เฮาใช้ บ่ได้ใช้มือหั่นครับ เอาใช้เครื่องเทคโนโลยีครับ จะสะดวกสบายครับ บ่ต้องใช้มือหั่นครับ เสียเวลาครับ งานในครัวมีเยอะแยะครับ เฮาต้องใช้เครื่องทุ่นแรงอย่างเดียวครับ ครับ ได้ประมาณนี้ครับ เนี่ย ตามนี้นะครับ ตามนี้ครับ ต่อด้วยวุ้นเส้นครับ วุ้นเส้นเอามาหั่นให้มันสั้นๆ แหน่หน่อยครับ เพราะว่าคันมันยาวมันสิบ่ดีครับ ต้องสั้นให้มันหั่นสั้นๆ แหน่หน่อยครับ สูตรนี้วุ้นเส้นประมาณสัก 5 ขีดครับ นะครับ จำเอาเด้อครับ ถ้าใครสนใจครับ Chef sawat บ่ได้ลงรายละเอียดมากมายครับ เพียงแต่ว่าให้จำเอาครับ คันผู้ใดบ่เข้าใจก็ย้อนกลับไปฟังอีกครับ ต่อไปคือเครื่องปรุงครับ ประมาณนี้ครับ เครื่องปรุงที่เราจะปรุงครับ คือน้ำตาลไปเลย ใส่เข้าไป 4 ขีดครับ ใส่ลงไปครับ เทลงไปเลย น้ำตาล 4 ขีดครับ พริกไทยดำครับ น้ำตาล พริกไทยดำ แล้วก็น้ำมันหอยครับ มันหอยประมาณสัก 3 ขีด เทลงไปเลยครับ บ่ต้องกลัวย้านมันเค็มครับ ตามด้วยซอสฝาเขียวครับ เทไปเลยครับ เหยียบเบิดขวดครับ ประมาณครับ เหยียบขวดหนึ่งแล้วครับ เทไปเลยครับ บ่ต้องกลัวย้านมันเค็มครับ แล้วก็น้ำมันงา เหล้าจีนครับ เทลงไปครับ นี่คือน้ำมันงาครับ ครับ จำเอาเด้อครับ คนไปสนใจสูตรนี้ครับ เมื่อใส่เครื่องปรุงหมดทุกอย่างแล้ว เราก็มาคลุกเคล้าเข้ากันครับ พยายามซิมเบิ่งครับว่ารสชาติมันได้ดังที่ใจเรามักบ่ ถ้ารสชาติมันอยากจืดอยู่ เราก็เติมใหม่ได้ครับ มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่คือสปริงโรลใส่ผักหรือปอเปี๊ยะครับ ตัวนี้ต้นทุนบ่สูงครับ แต่ว่าขายได้ราคาดีครับ เหมาะสำหรับผู้ที่เปิดร้านอาหารครับ วัตถุดิบที่เรามาใช้ก็มีสี่ห้าอย่างครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้าเข้ากันแล้ว เราก็มาหมักไว้ประมาณ 30 นาทีครับ อย่างต่ำก็บ่เกิน 30 นาทีครับ หมักไว้ประมาณ 30 นาที หลังจากที่เราหมักแล้ว เราก็มารีดน้ำออกให้มันแห้งครับ นี่ครับ นี่คือแป้งที่เราจะมาห่อใส่สปริงโรลครับ นี่คือแผ่นสปริงโรล แป้งที่เฮาสิห่อสปริงโรลนี่คือแป้งทอดกรอบครับ มาผสมน้ำครับ แล้วก็มาห่อครับ นี่ครับ วิธีห่อก็คือปาดปาดทางหน้าครับ คันไผบ่มีแป้งทอดกรอบก็สามารถเอาไข่ก็ได้ครับ ไข่แดงครับ มาห่อ หรือคันบ่มีไข่แดงก็เอาน้ำซื่อๆก็ได้ครับ เอาน้ำเปล่าซื่อๆก็ได้ครับ เพื่อว่าให้มันเปียกเพียงที่ได้ติดกันครับ ครับ
No, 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 ¿para qué?
นี่คือวิธีการห่อสปริงโรลครับ คันไผห่อบ่เป็นก็เบิ่งเอาครับนะครับ นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ เวลาเฮาสิมาห่อนี่ต้องบีบน้ำให้มันออก ให้มันแห้งครับ
No,
ถ้ามันบ่แห้งแล้ว
no, es que no
เวลาเฮามาห่อเนี่ยมันก็สิแตกครับ เพราะว่ามันมีน้ำ เพราะว่าน้ำมันสิซึมเข้าในแผ่นสปริงโรล ทำให้แผ่นสปริงโรลมันยุ่ยครับ
Mala suerte, si no
เมื่อมันยุ่ยแล้วมันก็สามารถแตกครับ เวลาทอดแล้วมันสิบ่สวยงามครับ
Ya no lo sé. Oh, no. No, pues si lo puedo, pues mejor pero también. Ujú.
นี่คือการห่อสปริงโรลครับ
Y tiene
ถ้าผู้ใดห่อบ่เป็นก็เบิ่งเอาตามที่ Chef sawat บอกครับ นี่ครับ ลักษณะนี้ครับ
Ajá. Pues tiene una regla de tomar para ir a comer.
นี่ครับ มาวางไว้แล้วก็ก่อเข้ามาแล้วพับข้างนั้น พับข้างนี้ครับเนี่ย แล้วก็หมุนหมุนหมุน แป้งที่เราเตรียมไว้มารวดหน้าแล้วก็พับเข้าไปครับ เบิ่งกันยาวๆครับ
Entonces, te queda aquí, está bien.
เพราะว่า
No, no, no estoy comiendo, nomás
ผู้บ่
que va a
เคยห่อก็สิได้รู้ครับ ลักษณะนี้ครับ การห่อสปริงโรลครับ คงสิเข้าใจเนาะครับเนาะ การห่อสปริงโรลครับ แบบนี้ครับ
No, pues
ครับ นี่ ครับ
tal vez si no te sientes bien aquí en la casa,
โอเคครับ
lejos.
ลักษณะนี้ครับ ห่อแล้วครับ สูตรสปริงโรลสูตรนี้คือ ขายอยู่ในร้านครับ ขายประจำในร้านครับ ขายดีครับ ต้นทุนบ่สูงครับ ครับ นี่คือขั้นตอนห่อสปริงโรลครับ นี่คือผลงาน จากนั้นเราสิเอาไปทอดซิมลองเบิ่งครับว่ามันสิแซ่บบ่ครับ ทอดให้มันเหลืองมันกรอบครับ หน้าตาออกมาอย่างนี้ครับ ให้มันเหลืองเล็กน้อยครับ ต่อไปเราสิมาผ่าเบิ่งครับ ครับ นี่คือสปริงโรลใส่ผักก่อน อันนี้คือน้ำจิ้มครับ มื้อนี้ Chef sawat บ่ได้มาสอนเฮ็ดน้ำจิ้มสปริงโรลครับ เพราะว่าคลิปมันอาจจะยาวเกินไปครับ กรอบครับ ครับ ถ้าผู้ใดอยากให้ Chef sawat เฮ็ดน้ำจิ้มสปริงโรลครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ นี่คือสปริงโรลใส่ผักครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตาม กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ